พี่ตาครับ
ครับ
ด่าไออุ่นให้หน่อยครับ อุ่นไตไอตุน
อือหือ
<laughs>
มึงชิ่งเลยนะไอ้สัตว์
พี่ตาครับ ด่าไอแอมให้หน่อยครับ แอมมี่อีแมม
นั่นไง
ด่าคนชื่อมองหน่อยครับ
ครับ
มองดอกแถมแมม
นั่นกูยังชอบเลยอะไรแบบนี้ที่มึงถวนมึงเก่งจริงแล้วภาษาไทยเนี่ย
มอง
ผสมพันธุ์ลูกแล้วขอไหนดูลูกน้อยดิ โอ้ยไปลูกน้อยมาแล้วเว้ย เฮ้ยลูกน้อยมึงไปไหนเนี่ยมานี่ไอ้หนู มานี่ มาหาแม่มึงนี่ ฝากดูลูกนะ เดี๋ยวลูกนั่งจนโตอ่ะ อยู่นี่
ด่าไอ้ตีพ่อผมหน่อยครับ
ได้ครับ
มันไม่หาข้าวมาให้ผมกินตอนเช้า
ไอ้
ควยตะ
ไอ้ตีมึงไม่หาข้าวให้พ่อมากินตอนเช้าวะ
อ่า ฮะ ไอ้ตีเลยเหรอ
ตีเพื่อนมันไม่ใช่ไม่ใช่มันพูดแล้วมันฟังก่อน
อ่า อ้าวไม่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 
ไม่ใช่พี่ตีฟังมันบอกว่าไม่ใช่พี่ตี
ตอน
เจ เค นะมันหมายถึงอ่ะ
มันไม่มีเลยไม่มีเลยไม่มีเลยมันบอกว่าด่าไอ้ตีเลย
โอ้
แล้วมึงบอกไอ้ตีเลยอ่าได้
โอ้ไม่ใช่ละ แต่ผมไม่ได้ถึงพี่หน้าพี่หรอก
ไม่ คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วทั้งนั้นอ่ะคุยกันไม่รู้เรื่องแล้ว ว่า ไม่ไม่สนที่สัญญาเราจบกันนะทั้งนั้นอ่ะ
พี่ตีก็คิดว่าแต่เป็นพี่ไงตอนเนี้ย
มึงจะหมาย
ผมก็ไม่คิด
ด่า
ถึงใคร
ผมไม่คิดใส่หัว
ไอ้ตีเพื่อนผมหน่อยนะ
โอ้ไอ้
แน่
ครับ
เหี้ย
แน่แน่แน่เห็นไหม
วันวันไลฟ์ไม่ค่อยทำไร ดูแต่ติ๊กต็อกดูแต่นม
ก็บอกเราคุยว่าอะไรเราคุยว่าอะไรถ้าเราคุยว่าอะไรอ่ะ
อ่าโอเคโอเคไม่เอาไม่เอา
อ่ะมึงจะมึงจะทำลายสนธิสัญญาใช่ไหม
ไม่เอาครับไม่เอาครับไม่ไม่เอาครับไม่เอาครับ
อยู่ไม่สุขนะ
<laughs> ผมเล่นมาแม่งกว่าจะจบมังกรนะเฮียถ้าผมเล่นคนเดียวแต่โอ้ตอนพี่พี่กายพี่พี่จีผมไม่ได้พูดล้อเล่นนะผมแป๊บเดียวจบนะ
พี่ครับ ถ้าพี่เจอคนชื่อตีเปิดที่หน้า พี่จะทำไงครับ
ตอนนี้รู้ทุกอย่างแล้วนะ
ใช่แต่นี้มันยังไม่ชินนะ ไม่ทำไงครับก็ไม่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 ทำอะไรครับเพราะมันไม่มีวันนั้นครับ พี่จีเขาไม่ทำอ๋อคนคนละตีแต่พี่จี นี่มันไม่ทำแบบนั้นครับเขาไม่ใช่นิสัยแบบนั้นครับที่น้องผิดโดนมาครับไม่ไม่มีครับ พี่ขออะไรอ่ะขอความรู้เกี่ยวกับคนชื่อตีหน่อยค่ะทำไมเขาต้องด่าคนชื่อตีด้วยคะ
ไม่มีเลยนะ
ไม่ครับพี่มา
ไม่มี
ทำไมจะไม่มีช่องทาง TikTok
อืม <laughs> มึงมีช่อง TikTok ด้วยเหรอ
มีผม stream สองช่องทางยิงสองแฟนเขต
อืม
เฮ้ยโอ้โหมึงจะชวนกูคุยทำไมวะกูเกือบตายเนี่ยโอ้
ไอ้ควายคุยเองได้โง่
ย ไอ้เฮ
ไอ้เหี้ยโคต้รอะไรเลยนะไอ้สัตว์
ยโดน
เหี้ยนิสัยที่ไม่หายนะมึงอ่ะ
ไอ้
ด่าไอ้ตีเพื่อนผมหน่อยครับ
ไอ้เหี้ย
เล่นเกมแข่งรถไม่เลิก สักที
ไอ้เหี้ยเออเกือบตายคนไหนอีกอะน้องเอ้ยตีไหน ไอ้ตีคนไหนที่มันเล่นเกมแข่งรถไม่เลิกพี่ใช่พี่ตีเหรอ
พี่เลิกกันนะ
เลิกแล้วนะครับพี่น้อง เกือบตายอีกแล้วไอ้เหี้ยให้กูไปทางไหนเนี่ย กูมากูมาถ้ำถูกไปเนี่ยไอ้เหี้ย ถ้ำขุนนางนางฮอน อืมโอ้ โอ้ แร่พิศวง แร่นี้เนี่ยที่คอยต้องการ แร่เนี่ยผมเล่นเกมไมค์ครับมาผมชอบแร่นี้สุดละแร่ถ่านเนี่ย หนึ่งช่วยเพิ่มเวลสองไอ ช่วยเยอะ
ชอบไปแร่โบราณอะ
แร่โบราณอะไรวะพี่
ที่เราเจอแค่ครั้งเดียวในเนี่ยที่มันบอกหายากโคตรอะ
พี่ตีครับ ด่าพี่ตาหน่อยครับ มันชอบลับหลังจับใช้คนอื่นเป็นมดงาน
เขาเรียกแร่อะไรนะชัด
อะไรนะพี่ ตีเลย
ไม่ถามฉันเลยว่าเขาเขาเรียกแร่อะไร
ลงไปข้างล่างแบบ คนดูบอกว่าไปแวนแวนสิบห้าวันสิบห้า
Netherite เออ
ด่าไอ้ตีให้หน่อยครับ ตีหน้าหุ่นตุ่นหน้าหี
โอ้ไอ้นี่ผลคำนะไอ้สัตว์ไม่ด่าคำนี้คำนี้ไม่ด่า มันดูไม่ดีครับคนดู นะพี่ตีนะ
ใช่ครับ
มันบอกด่าไอ้ตีให้หน่อยครับ เฮ้ยคนดูทองเฮ้ยทองมันอยู่ y ลบสิบใช่ป่ะเอ้ยทองมันอยู่ y ลบสิบใช่ไหมครับ
เป็นผมไม่เรียกพี่แล้วกูขมับให้ด้วย
อ้าว
หัวมึงหรือเปล่าโบราณไอ้ตี
อุ้ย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  ไม่เอาอย่าด่ากันอย่างนั้นดู เฮ้ย มึงมามา มามึงชอบยิงมากใช่ไหมไอ้สัตว์ กูถามอะมึงชอบยิงมากเหรอไอ้สัตว์ ชอบยิงมากเหรอชอบยิงมากเหรอไอ้สัตว์มึงชอบเอาสมรภูมิเหรอเด็กเหี้ยมามึงชอบเอาสมรภูมิมากลัวกลางวงล้อมมาเด็กลางวงล้อมกลางวงล้อมกลางวงล้อมไอ้สัตว์มึงมาเด็
พี่ตาครับ
ครับ
ด่าไออุ่นให้หน่อยครับ อุ่นไปไอตุ่น
อือหือ
<laughs>
มึงชิ่งเลยนะไอ้สัตว์ เฮ้ย ว่าแล้ว เบ้ง มาอีกดิ เบ้งไปดิ ไอ้ผีเยอะเฮี้ยนเฮี้ยนนะกูชอบ มาดิมาดิ มาดิมึงเอามาดิมึงยิงมาดิมึงเข้ามาดิ อ่ามายิงโดนมึงแค่นั้นแหละ มาดิมาดิสัตว์ มาดิ ขอบคุณครับ พอแล้วไข่มันเยอะ พอแล้ว ดูกูตกโดนตะวัก
วิเจอเพชร
เวลาพี่ไปอ่ะพี่ไปดำปะการัง เฮ้ยตรงนี้เคยมาแล้วเหรอ
พี่ตาครับอยากขึ้นชกวันกับพี่ตีไหมครับ
วันอะไรน้องวันฮันลินเหรอ นี่ของใครอ่ะ มันคืออะไร โอ้โห อันนี้ก่อนแล้วกัน
ผมขอละพี่ด่าเพื่อนผมหน่อยชื่อต้นน้ำมันชอบขำไม่หยุดแต่ไม่ใช่พี่ตีนะ
ปุ๊บปุ๊บอ๋อไปปลุกไอ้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 ดุยนะสิบโมง ด่าคนชื่อต้นน้ำหน่อยครับแต่ไม่ใช่พี่ตีนะด่าได้ไหมครับพี่
ไม่ได้ไม่ได้ต้นน้ำว่าหมายถึงกูปะ แล้วคนบอกอ่ะด่าไอทิเดตอ่ะกูต้องหมายถึงน้องกูอ่ะอ่ะ
ไม่อาจจะคนละอิทธิเดชก็ได้ผม
อ่ะได้จะจะด่าได้ใช่ไหมล่ะถ้างั้นอ่ะงั้นกูจะ
พี่
ไม่
ได้ด่า
มาลีครับ
ได้
เอาไปอ่ะ
อวยพรวันเกิดผมหน่อยครับวันนี้ไม่ใช่วันเกิดผม
ครับ สู้ๆครับน้อง ไปทางไหนวะ
พี่ตาครับด่าไอแอมให้หน่อยครับแอมมี่อีแมม
นั่นไง ไอเอกลินไอเด็กเฮีย
<laughs>
พ่อมึงอะ ไอ้สัส
พี่ตาครับด่าไอต้นน้ำให้ผมหน่อยครับ วันวันมันดูแต่หีแต่นมไม่อะไรเลยไอเฮี้ยต้นน้ำ
โอ้โห โอ้โหเว้ย
อ่ากูเห็นได้ได้ได้
พี่ตีครับ รู้จักหดไหมครับ หดอีหม่อมตีอะครับ
ฮะ คืออะไรอ่ะ ฮอตอีมอมตี มันอยู่วายลบสิบ ทองเดี๋ยวลองคนดู
โอ้
คนดูครับทองมันอยู่วายลบสิบใช่ไหม ไอ้หลุยมันไปซื้อไง พี่ตีมัน
ครับ
มันไอ้คนดูครับไอ้มันมันลบลบสิบใช่ไหม
พี่ตาด่าไอหุ่นให้หน่อยครับหุ่นเตี้ยเฮี้ยตุ่นงับ
หืม ไม่ด่าหรอกชื่อนี้ แต่มันก็เพลินนะพี่ตีเนาะถ้านั่งเล่นอยู่ชิวอะเนาะแล้วก็นอนหาอะไรทำ
นอนว่าว
นั่งกินอะ เออทีหลังซื้อเรดบูมากินดีกว่าเด็ดแม่ เป็นไอ้หนุ่มกระทิงแดงเลย
พี่มาลีครับด่าคนชื่อมองหน่อยครับมองดอกแถมแหม่มดอกทอง
กลับไปกินเอ็มร้อยดีกว่า ครับ นาน น่กูยังชอบเลยอะไรแบบนี้ที่มึงถวน <laughs> มึงเก่งจริงแล้วภาษาไทยเนี่ยมึงมึงถวนให้แม่มึงดิตอนแม่มึงไปอยู่ในโรงให้แม่มึงเกิดมาใหม่มึงทวนคำคำคมแบบนี้ให้แม่มึงดิพ่อแม่มึงแก่ลงโลงน่ะ เออ มึงทวนให้ให้แม่มึงกลับคืนมาดิ มึงเก่งอ่ะมึงเก่งเรื่องทวนอ่ะ มึงทวนให้แม่มึงกลับคืนมาดิกูอยากเห็นวะ มึงทวนให้กูพี่เห็นดิพี่อยากเห็นอ่ะคำทวนของมึงอ่ะแล้วให้แม่มึงกลับคืนมาจากโรงอ่ะ
พี่มาลีครับด่าไอหมีให้ผมหน่อยครับหมีหน้าแหมแหม่มหน้าหี
นั่นไง มึงเก่งกันจริงๆอ่ะเรื่องถวนอย่างเงี้ยมึงเก่งมึงชอบ มึงขำกิ๊กคึก เฮ้ยมันได้ยินเสียงวะ
พี่ตาครับด่าไอตีให้หน่อยครับตีหน้าหุ่นตุ่นหน้าหี
ไอตีหน้าหุ่นคือใครครับ อ๋อมึงถวนพ่อ คุณน้อยตีนี่ พี่ตีจะมาช่วยกันไหมเนี่ย
จำไม่ผิดเสื้อตัวนี่หมึกซื้อให้วันเกิดใช่มะตา
อืมใช่ครับใช่ใช่รู้ได้ไงอ่ะ ซื้อ
ผมขอฝากร้านหน่อยนะครับ
อืม
ร้านผัดหมี่ในเมืองโคราช
เออ
ร้านหมี่กระแล่มแหม่มกระลือ
นั่น ไอ้เย็ดแม่เอาทุกดอกไปทุกแวะทุกป้าย
เฮ้ยอะไรอยู่ข้างหลังอะควานรู้ทายควายรู้ทัน
คันหูไม่รู้เป็นอะไรวะ นั่นน่ะ เดี๋ยวกูแหละหนึ่ง ฟันเลย ฟันปากฟันปากฟันปาก ฟันปาก ไอ้เหี้ยเอ้ยทองหายอย่างยากไอ้เหี้ย มึงเห็นแอ็กซัสซินปะ เออนั่นแหละเอาเรารับเลยรับเลย เออนั่นแหละโดนแอ็กซัสซินโดนแอ็กซัสซินโดนแอ็กซัสซินในสัตว์
เฮ้ย
เป็นเหี้ยอะไร
ใครเลี้ยงหมาวะ
ไอ้สัตว์ เฮ้ยเฮียเอ้ยมาอีกอะ
พี่มาลีครับ
ครับ
ด่ามงหน่อยครับ มงลงแล่มแหม่มลงโรงอีอียอกอีอียอกเด้อพี่
นานดูพี่พี่พี่ดูมันดิ อืมหยอกพ่อมึงนะเดี๋ยวพี่หยอกกับแม่นอกมึงน่ะ แต่พี่ไม่หยอกในในโรงนะพี่หยอกในเตียง เตียงเซ็ตบนเตียงต่อ ไม่ได้มีความสัมพันธ์นั้นบนเตียงอ่ะหมายถึงกระทืบคาเตียงอ่ะหรือว่าแล้วก็ แล้วก็มาแก่ติดเตียงอ่ะ พี่ชอบพวกคนแก่ติดเตียงอ่ะ เพราะว่าพี่กระทืบแล้วพี่มีอารมณ์ตรงนั้นไง ชอบมีอารมณ์ว่าคนแก่ติดเตียง เป็นที่อะไรเป็นที่อะไร เป็นที่อะไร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  เป็นที่อะไรสัตว์ ฮะ อ๋อมึงเอากันเลย นั่นแหละมึงล่ำกันไป
พี่มาลีครับ ด่าไอโม่ให้หน่อยครับ โม่ชาติแห่มแหม่มชาติชั่ว
เป็นกันเดี๋ยว มวยโคชาติแหมเหรอไอ้สัตว์ โอ้โหทอง ช่างอลามซะเหลือเกินพี่น้อง ผมหาทองไม่เจอว่ะตอนนี้ผมอยากได้ทองมากเลย ต้องไปขุดที่ไหนครับ ทองแม่งหายากมากอ่ะ โอ้ยเฮียทองแม่งหายากว่ะคนดู โอ้โหเฮียแบบผมไปที่ไหนก็ไม่เจอทองอ่ะ
ขออนุญาตโปรโมทร้านหมูหันโคราชครับ
ครับ
คู่แข่งหม่อมถนัดแดกชื่อแหม่มถนัดดอก
นั่นไง
พี่มาลีครับ
ครับ
ด่าตามผมนะ พี่ตวยคุ้นตุ่นควยหยอกหยอกครับ
อืม ไปหยอกพ่อมึงอะ
หมูอะไรคันหู
หมูอะไรอะครับ หมูอะไรคันหู ช่วยหาทองไอ้หวังมีทองปะ
พี่อยู่ประมาณหกประมาณห้าสิบอ่ะ
เอ้ยเอามาให้พี่หน่อยพี่จะไปแลกหมู
ผมมันขึ้นไปเลยนะพี่เอาไป
เออได้ได้ได้สวยมากสวยมากน้องคือต้องขึ้นมา
พี่มาลีครับ
ครับ
ด่าไอตีหน่อยครับ
ปีผมมีเพชรสิบสี่เม็ดแล้วเนี่ย
ตีหน้าห้าต้าหน้าหี
โอ้โห
ด่าไอ้ตีหน่อยครับตีหน้าฮาร์ตันหน้าหีคืออะไรครับอ๋อมันใช่ชื่อพี่ตีมันหลอกด่าผมนะไอ้เฮียเนี้ย ผมไม่ด่าหรอก เดี๋ยวผมสวนด่ามันได้ไหมพี่ตีแต่มีชื่อพี่ตีด้วยนะ
เฮ้ย
พี่มาลีครับ ด่าคนชื่อมัมให้หน่อยครับ มัมแต่แดมแมมแปดดำ อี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 หยอกเด้อพี่
พ่อมึงไอ้เย็ดแม่ พ่อมึงอ่ะแม่มึงไอ้สายสุภชัยแม่มึงตายนะไอ้ควาย
หมูอะไรคันหูหมู คันแหมแหม่มคันหู
เนี่ยมันหูพ่อมึง ไอ้เหี้ยนี่ชอบแบบทะลึ่นบอนไอ้เหี้ย พ่อแม่ไม่รักไอ้สัตว์ เป็นเกลียวที่ลูกเป็นเกลียวนะเนี่ย ไอ้นี่ชอบเป็นเกลียวไอ้เย็ดแม่ แต่วายสิบหกเดี๋ยวผมลงมาครับ เฮียนี่ชอบมีแต่พวกทะลึ่งบ้องเนี่ย พอเจอหน้าจริงแม่งกราบไหว้สวยรวยกระเช้าบอกว่านี่ของพี่ครับเดี๋ยวกูกระทืบซ้ำด้วย
วันนี้เอาเลย ร้านยาโม
ไม่เอาเดินก็เป็นลมแล้ว
เซ็นทรัล เซ็นทรัล
อืมเดี๋ยวเออเดี๋ยวไปหาเดินแถวนั้นเอาหาน้องๆ
โคราช
แฟนคงแฟนครับแล้วก็จูบสักสองสามทีแล้วกลับมานอน
ไม่ก็น้องมันก็บอกอ้าวตะกี้มึงด่ากูเนี่ยแล้วมึงบอกอยากจัดอะไรให้กูอะกระเช้าอะ
อยากจัดกระเช้าให้เขาให้เขาไปไหว้พ่อแม่
อ๋อ
พี่คิดแต่เรื่องแต่จะให้ผมโดนส้นตีนเนาะ เออเว้ยเป็นพี่น้องกันจริงไหมนี่ เนี่ยแต่ล่อให้เขาโดนนี่หว่า
เห็นน้องไม่ท้าเขาไงหรือว่าน้องไม่กลัว
โอ้ยใครจะไปท้าเขาล่ะโอ้ยเฮียตีอะไรชอบไปท้าไม่เกี่ยวกับผมนะ หวังขึ้นมาอย่างน้อง
มันขึ้นไปพี่
หวังหวังมีอาหารไหมน่ะ
มีพี่
นวลโอ้บ้านอยู่นวลเนี่ย เวลาบ้านอ่ะไม่ต้องสืบนะผมจะชอบทำอย่างเงี้ยแล้วก็กระโดดขึ้นสารามิติ ก็จะ โอ้โห ปวดเข่าครึ่งขา มันต้องลง stream ขึ้นใหม่ไหมหรือไม่ต้องวะ ไล่แม่งไปเลยเฮียชิวๆนิวยอร์ก มากระเป๋าด้วยเดี๋ยว
เมื่อไหร่จะออกไปข้างนอกครับ คนเขารอ ลาแบ้มึงอยู่ครับ ตาอ้วน
ยังไม่ว่างครับวันนี้เผื่อไม่ได้ไปด้วยมั้งครับโดมาอย่างเงี้ย อาจจะไม่ได้ไปครับโดมมาอย่างนี้อยู่นะ เพราะว่าแม่ผมก็น่าจะแบบคิดถึงผม ไม่อยากให้ผมออกไปเจอโลกภายนอก อ้าวมึงทำอะไรเนี่ย กูถามว่ามึงทำอะไรนี่
ครับ
ทำอะไรครับ
กินข้าวอยู่ครับ
โอ้แดกนานเนาะแดกจนลืมเลยว่าต้องทำงาน หัวจ่ายอะ
ทำอยู่พี่พี่ลองมาดูหน่อยในกล่อง
นะ โอ้เก่งว่ะเฮ้ยมึงทำได้ไงอ่ะ
กล่องนี่พี่
เอาเหรอ
พี่มาลีครับ
ครับ
ด่าคนชื่อโมเอให้หน่อยครับ
จะขึ้นถึงแล้วแล้ว
ชื่ออะไรนะ
โมเอตูดแดมแมมตูดโบอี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 หยอกเด้อพี่
<laughs> ไปหยอกกับแม่มึงอ่ะ เย็ดแม่หยอกเดี๋ยวพี่ไปหยอกกับแม่มึงไป
ก็ พี่ต้องเอาไปเผาเองนะ
เฮ้ย
มาแล้วพี่ พี่คนไหน
มานี่อยู่นี่แหละ
อยู่ข้างหลัง
โอ้
พี่วลีมาละ
ไหน
เนี่ยหน้าพี่
ป้าครับ
ครับ
ควันด้านหลังครับ ควันไม่ยอมหายควายไม่ยอมหัน
อืม คืออ๋อ น้องจะเล่นมุกอะไรใส่พี่นี่น้องหืม พี่ถามน้องเล่นมุกอะไรใส่พี่ น้องเล่นมุกพี่พี่เม่นน่ะ ดูรีแป๊บไอ้เหี้ยเครียดว่ะโดนแต่คำคมพันถวนมามาอีกละ
พี่บ่นไอ้ต้นน้ำหน่อยครับ มันเอาแต่ขำฟรีไม่ช่วยฟาร์มหาไรเลยครับ
ไอ้เหี้ยต้นน้ำ
เสียงดัง
อ่า
มันคือใครพี่ตีเกี่ยวไหม มันไม่ช่วยฟาร์มมันเอาแต่บ่นคือคือพี่ใช่ไหมครับหรือว่าพี่ตี
อ่า กูสิก็กูสิ อ่ะแต่ใครก็ต้นน้ำก็บอกว่าไม่ว่าจะว่าอย่างไงก็แล้วแต่
มีต้นน้ำกับพี่ตีแล้วก็อะไรอีก แล้วชื่ออะไรอีกที่ด่าไม่ได้พี่ที่ไม่ใช่พี่อ่ะ
ปอนอีก เสือเพลงอีก
เอาทุกทงแล้วใครจะโดนมาด่ากูก็ด่าไม่ได้
<laughs>
แม่งทุกชื่ออ่ะ
เอาก็บอกมึงกูว่าไม่ไม่ด่านะ
เอาครับผมไม่ได้ด่าผมก็ยังบอกอยู่ว่าถ้าเป็นเป็นนี้ผมไม่เอา